โอ๊ย จั่งซี้ล่ะมันมีน้ำมีนวลสวัสดีค่ะพี่น้อง
แซ่บแม่แพแท้
พบช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน OFFiCIAL ค่ะ
มานี่เบิ่งได้บัด
วันนี้มีเด็กฝรั่ง
แนวเล่นมีบัตรมีสติกเกอร์
ดังลาวโอ้หน้าลาว <chuckles>
<laughs>
อิหยังหาแนวมาหยังมาสู่กันเล่นเนาะบัดนี้เนาะ
เล่น บ่มีหยัง
ญาติผู้บ่าวบ่มีบัตร
ให้เล่นนำแหน่ <laughs> ให้เล่นนำแหน่
เดี๋ยว
อันความหมาย <laughs> อยากเล่นนำเขาอะนะ
ร้อนอ้าวหลายบ่ให้ออกจาก พัดลม บ่เป็นตาอยู่
ไปอยู่ก่อน
<chuckles>
กินข้าวกินน้ำมาไป เอาคือได้มามื้อนี้มันอยู่ไกลรึอยู่ไกล
อันก็มันงานวงสองมันก็ไม่มีด้วยแหละ ก็เลยขอก็เลยขอขอบอโจกับสอนดมา
อืม
อันเพราะว่าวันที่แปดที่เก้าวงสองไม่มีงาน แต่ว่าสิบสิบเอ็ดมันมีก็จริงก็เลยแต่กับเหตุผลคือวันที่สิบเอ็ดนะงานมันใกล้บ้านแหมมันแค่ยี่สิบโล
อา
ก็เลยต้องขออนุญาตเพิ่นก่อนห้าได้ไปหวบสี่มื้อเลยจังซี่แหมเขาจังบ่ได้เรียนตำหน้าตำหลังแม่นบ่ล่ะขออนุญาตซ้อเพิ่นก็เลยว่าซ้อเพิ่นก็ซ้อนุชก็เลยว่าเพราะพ่อโจน่ะบ่มีปัญหาก็เราก็ต้องแจ้งซ้ออีกใช่ไหมล่ะเออเพิ่นเลยว่าเอาที่แม่สะดวกนะเออข้อยก็ดีใจอยู่
อา เออ เออ มาโลด
พ่อคิดฮอดคิดถึงหมู่เนาะ
อืม เทิงปิดเทอมแล้วล่ะ
เออมันปิดเทอมแล้ว แล้วบัดนี้ทางไกลเราก็บืนบ่ไหวเสียงรถยังบ่ทันได้เซาเด้อแก้มยังอีดแอดอีดแอดอยู่ ดีนะยังบ่ได้เปลี่ยนเบรกเปลี่ยนล้อ
โอ๊ยของข้อยอันนี้เออ แนวรถมันใช้งานซุมื้อเนาะ
บัด เนาะรถมันใช้มันบุบ
แม่น
ร้อนอ้าวหลายไปหมก
พ่อโจเพิ่นเลยว่ามามา เอฟ ซี เพิ่นถามหาอยู่เด้ว่าซั่นลงกรุงเทพเพิ่นก็ถามหาว่าซั่น
สองสาว
ไปหมกอยู่ในอั่น Big C พู้นเป็นชั่วโมงสองชั่วโมง
มัน มันจังเย็นนะ
มาเดี๋ยวนี้
โอ๊ยมันอยู่บ่ได้
ร้อน พอแต่ อั่น อยู่ข้างในก็โอเคอยู่ดอก
นี่มานี่แบบเหงื่อแตก
ออกมาแหมคนละ
หล
จั่งซี้ล่ะ
อากาศแหมยาย
ายวืดวืด
เดี๋ยว ๆ ๆ อันขาเหี้ยนเหี้ยนนี่คือมันคือย่างดู๋แท้
ไหน
<chuckles> ฮ้วย
เป็นบอสโจ
เอ
โอ้เต้นบอล
มันบ่แม่นเป็นอั่นเสี่ยนนท์
จังมาแล้วคือมีทรงมีเปเป็นบอลแล้วอยู่ไสซั่น
เป็นบอสมื้อนี้บ่กางบ่แสดงว่าบ่มา
บ่บ่มามั้ง
เอ้า
อันนี้เต็นท์อั่น
แม่นบ่
คันมาต้องเห็นแล้ว อันนี้เต้นอุ๋งอิ๋ง
อาจ
เต็นท์อุ๋
แม่นบ่
จะอยู่อาจจะอยู่ด้วยกันละมั้งถ้าเกิดมาเนาะ
งอิ๋งแม่น
บ่ คันมาเลาก็เข้า เข้ากลางแล้ว
บ่
แม่น
ถ้ามาก็สิกลางนี้เนาะ
นี่ล่ะอยู่หน้ากัน
อุ๊ยเบิ่งเบิ่งเบื้องหลัง เบื้องหลัง เบิ่งพญานาค <chuckles>
เลาถ่ายคลิปแล้ว
เออ
สวัสดีค่ะ
<chuckles>
เพิ่นร้อยทายก่อนแล้ว
มื้อนี้ลียา
เบื้องหลังเด้อพี่น้อง
สวัสดีแก้มนะคะ
ลียาสวัสดี
ไปเบิ่งคลิป
สวัสดี
ค่ะหน่อยสวัสดีค่ะ
เต็มอยู่นำเลา
สวัสดีครับ
สองวิ เอื้อ
สาวงามมาจากอั่นทางอั่นบ้านแพง
วันนี้ลิยามาคุมงานสวัสดีค่ะป้าสวัสดีค่ะ
เกือบแม่นบ่ทันรถเกือบแม่นบ่ตื่น
เออ
ข้อย
ได้ยังก่อนค่ะมามาให้กันเบิ่ง
ตื่นมาแล้วรอบหนึ่งมารถบัส
ออกมามื้อเช้าบ่
เด็กใจ
ตื่นมาแล้วรอบหนึ่งเก้าโมงนอนต่อ
อะ อ้าว
ครูไก่ก็เลยโทรมา เธอฉันลืมแจ้งในกลุ่มหมอลำรถออกสิบโมง มีครูไก่สิบโมงแล้ว เดี๋ยวฉันอาบน้ำก่อนแป๊บหนึ่งซั้นดอกรถสิออกไปนี่บ่เดี๋ยวใกล้สิออกแล้วล่ะเดี๋ยวฉันกำลังสิย่างลงอั่นไปจาก
<chuckles>
หาบหอนี่ล่ะพอดี
แม่
ก็เลยฟ้าวแล่นลงมาฟ้าวแล่นกุลีกุจแจไปลัดกันอยู่
แม่หวัดดีค่ะ
ถนนใหญ่พี่น้องย่างเกือบแม่นบ่ได้มา
บอก
โอ้ สองว่าง <chuckles>
สองบ้านแปดเก้าแต่ว่าก็ขอเพิ่นหากไว้อยู่ดอกว่าจังบ่ได้เรียนไกล
เออ
พอดีเลยมีหมู่มาเล่นน้ำน้องนี่นามาพอดีไม่ได้อยากมา
อืม
อย่าเขามาหนักกันก็ดี
นี่ย่าคนสวยโอ้บอก
เขานัดกันมา สองสาวดาวยั่ว
โอ้
ดาวดาวยิง
เออ
ก็เป็นสาวค่ะ
เป็นสาวแล้วนาง
เนาะ
กำลังแม่นกำลังเป็นสาว
หนาใหญ่แล้วหนาบานแล้ว
หน้าเต็ม
หน้าเริ่มเป็นอันผู้ใหญ่เป็นสาวแล้วเด้น่ะ
หล้ากินแซ่บถามมันเบิ่งเป็นหยัง
ปีหน้าก็ส่ง
มันบอกว่าเป็นหยังมันคือหนาใหญ่คืออ้วน
หล้ากินแซ่บ
ปีหน้าส่งมีแกนเนี่ยเรานี่มี
ถามมันเป็นหยัง มันว่ามัน
หนาใหญ่
แกน
กินแซ่บ
กว่าลูก
ร้อยเอ็ด
ฮะแซ่บ
กินแซ่บ <chuckles>
แซ่บหลาย
ยังไม่กินแซ่บคือแม่เด้อแม่ก็อ้วนบุญเนี่ยสุดสิใส่บ่ได้เด้อ
เออ
เอาบ่ได้อ้วนเด้แต่ว่ามันอืดซื่อๆ
โอ้ ทีโอ้ยยิ่งหนักก็อ้วนเด้อว่าอืด
อืด ตั้งแต่ไข่มาตั้งแต่มุกลาแก้มกินยาทั้งกินทั้งสีแล้วมันอืดขึ้นมาเลย
อาบน้ำอยู่
เออ
ขนาดดมซื่อๆก็อ้วน ขุดพอก่อนกองแซงกองแซงมาล่ะ
เลาพ้นแต่ควันก็เลยบ่อยากเว้านำเลา เบียร์
เออ
อ่อนเอาอะไรเดี๋ยวกินน้ำอัดลมได้กี่โพออก
<laughs>
แม่โทรศัพท์เลย
สวัสดีค่ะหรือยัง อย่าลืมข้าวนะลูก
ฝรั่งปลอมฝรั่งปลอม
มีแต่ผู้เฒ่าผู้เดียวอะล่ะเฮ็ดน่ะ
ฝรั่งดังโม
พ่อสวัสดีค่ะ กินข้าวไป
แต่คือว่ามีแนวมาฝากพี่เปาไปหายไปบักโดนบักดี
บ่ต้องกินหรอก
ไม่มีแนวมาฝากเลยเหรอ
โอ้ย เอาชีวิตให้มันรอดก่อนเปียง
เอาสุดอีสงไปจะใส่ดีแถมมึงก็มาซื้อมาฝากกูแน่สิกูจะไปใส่เหรียญสงกรานต์
สวัสดีค่ะ
ไส โอ
โอ้ย มันอมน้ำก็ด้วยต้องหาผ้าบางๆบ่อมน้ำบ่ย่ำบ่
้ อืม มันเป็นตาร้อนให้
โอ้ โอ้ผ้านิ่มผ้านิ่ม น้ำไหล น้ำไหลไก่
พู้น เหี่ยเต็มหลังมันอยู่พู้น
คุณน่ะสุดเพิ่น
อืม
สุดบ่เปียกน้ำก็มันเป็นผ้า
หาซื้อน้ำอีสกันดอก
จังว่าผู้ใดขายน้ำโอ้ยไม่เอากล่องกำหนาข่อยบาท
นี่เด้ อืม แม่ใหญ่ลำพันเลาแฮ่งมาจ่อเอาพู้นหน้าผากข้อย เลาเห็นอั่นเขาแกงหลาย เลาก็อยากแกงนำ
นี่แม่ลุงมาป่ะเนี่ย
ฮะ
บ่ แม่ใหญ่รุ่งเลาไปแอปสวย
เปลี่ยนกัน
บ่เห็น
เราเปรียบเปรียบบ่แม่นแม่นี่แหม่
เออ เลาไปแอปสวย
เจ้
เออ
แต่เล่นลูกไผ่มาแทน
เอาลูกไผ่แล้วประมาณน่ะ
บ่ลูกไผ่ลำพัน
ไส แม่ใหญ่ลำพันแหม
ไผ่ใหญ่
ลูกไผ่กก เห็นว่าลูกไผ่กก
น้ำนะจ้า
อ่า ร้านค้าร้านนี้ อ่า อ่า บุฟเฟต์ บุฟเฟต์
คือน้ำแน่
เอาเย็น
<laughs> พี่แหม
ตื่นจะโบคน
<laughs>
เอาน้ำมาลมค่ะคืออะไรเนี่ย
นี่เด้แม่ใหญ่ร้อยขายแทน
ขายซ้ำคนสด
ลุงบ่อยู่ร้อยร้อยแทนเห็นบ่นี่
เอาสีม่วง
โอ๊ย อีผีกระสือดงเอ้ย มึงก็จะมาฮอดแล้วมึงก็สวดกูดี
เจอหน้าก็ว่าแต่ลูกซะเนี่ย
ฮะ ว่าได้มึงก็บ่เครียดดอกมึงหยาบ
แมน
เออ นั่นเห็นบ่ว่าแล้วตั่วสวัสดีครับสวัสดีครับผม
เป็นอย่างละแม่
สวัสดีพี่น้องครับผม
โอ๊ย <laughs> ผากทางยางมึงเอ้ย สุด คลิปแรกก็บ่ทันได้ลงได้อยู่เดะแต่อยากก็อยากได้สิบสอง
อัพแล้วสองคลิปสามคลิปนี่แหละ บังคับให้ไม่ได้ยักหาคลิปกันนะ
เออ
ไปจะลงได้ไงช่องแม่โดนบล็อกอยู่แบบนี้
เดี๋ยวสิไปถ่ายเอาอั่นอ่าเพชรนนตุนอีก ถ้า ถ้า ถ้าอีแซมมา
มาแล้วล่ะ
มันไปย่างโลตัส มันมาแล้วบ่
มาแล้ว
เอ้า
มาจะโดนแล้วมันก็มาพร้อมไปนี่ล่ะ
ห่ามึงเอ้ย ติ เอาก็ย่างกายมาว่าหั้นมันอั่นย่างออกไปอีก มันย่างออกไปใหม่แหม มันไปผู้เดียวแหม สวนกับตูเดี๋ยวนี้แหม ฮะ บ่ มันว่ามันไปโลตัสอีก มันลืมเอาส ไอ้อิหยังก็ซื้อสเปรย์มาฉีดหัวมันว่า มันบ่ว่ามาฉีดผมเดะ มันว่าซื้อสเปรย์มาฉีดหัว ลาวบักคัก ข้อยว่ามันข้อยลาวแล้วแหม มันแฮ่งลาวกว่าข้อยอีก
จะมาว่าแฟนหนูไม่ได้นะ
เอ้า เดี๋ยวเขายอมรับมึงไป มึงสู้รบกันอยู่ว่าซั้น บ่ซั้นน่ะแต่สิตีนยันกันออก
มาว่าแฟนหนูไม่ได้นะ
นาย โอ๊ย อีผีกระสือดงเอ้ย เออ งามหลาย
จะไปแต่งหน้าแล้วค่ะ
มึงอาบน้ำไปมึงคือเก่าแรงแท้
อย่างก็ทำงาน
ยัง <laughs>
กว่าจะกางเต็นท์แล้วกว่าจะลากลังแล้ววันนี้
เออ
อืม กว่าจะหาผู้ชายเสร็จ
โอ๊ย สะออนเนาะ <laughs> ผากมึงเอ้ย เอ้า <laughs>
ฟ้าจะหอนบ่หอนเลยลีลีลีข้างหลัง
ได้ยินเสียงอีแม่แล้วอยากหัว <laughs> มันไปสร้างตำนานไว้ <laughs> เอาล่ะ <laughs> พอแล้ว
โอ้เอง
<laughs> เออ เอาเองบ่มีหยัง เอาล่ะค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ ไปพ้อกับเพจนนตุนอีกคลิปต่อไปนะคะ <laughs>